How To ปฏิรูปการศึกษาไทย
วิธีวัดประเมินผลที่สะท้อนให้เห็นว่าความรู้นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เป็นรูปธรรมจริงๆ เห็นร่องรอยหลักฐานการพัฒนาการของเด็กเนี่ยตลอดแนว เห็นชัดถ้ามีการวัดและประเมินผลตามสภาพที่แท้จริงตามที่หลักสูตรกำหนด แต่ว่ากลับไม่เป็นเช่นนั้น เนื่องจากบางโรงเรียนปีสอบเด็กถึง 8 ครั้งครับ แล้วยังมีสอบโอเน็ตอีกครับ มีสอบ NT อีกครับ เด็กจะเวลาที่ไหนไปพัฒนาการ เมื่อสอบเยอะๆในที่สุดข้อสอบจึงกลายเป็นเป้าหมายการเรียนรู้ เราจึงเอาข้อสอบมาเรียนก็มีครับ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาทั้งระบบเลยนะเมื่อวิธีวัดและประเมินผลมันเพี้ยนไป วิธีสอนมันก็เพี้ยนตามไปด้วย เพราะเป้าหมายที่หลักสูตรอิงมาตรฐานกำหนดไว้มันไม่เคยเกิด มันเกิดเป็นแบบเชื่อมโยงด้วยเนื้อหาเท่านั้นเอง แต่เมื่อความผิดพลาดหรือบกพร่องตรงนี้มาเกิดขึ้น แทนที่เราจะมามองว่าอะไรคือสาเหตุ วิธีนำหลักสูตรไปใช้ กระบวนการในการพัฒนาผู้เรียนมันหายไป วิธีวัดประเมินผลที่ผิดวิธีของการนำไปใช้ของความไม่เข้าใจแต่ที่เราจะมาสร้างความเข้าใจ สร้างแนวทาง สร้างเครื่องมือแนวปฏิบัติให้กับผู้ปฏิบัติ แต่เปล่าเลยครับ เรากลับไปโทษหลักสูตร และเราก็ปรับหลักสูตรอีก ท่านเชื่อไหมครับว่า หลักสูตรที่เราปรับครั้งสุดท้ายเนี่ย เรายังตรวจไม่เสร็จเลยครับ ในช่วงการสุดท้ายครับ แต่เรากำลังคิดจะปรับหลักสูตรใหม่แล้วครับ มันอะไรเกิดขึ้นกับประเทศไทย โลกมันเปลี่ยนแล้วจริงๆครับ แต่คนของเราเปลี่ยนไม่ทัน นะไม่ทันโลก มันเลยเกิดปัญหาซับทับซ้อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ